สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับพบผมอีกครั้งหนึงกับชาเองนะครับผมวันนี้นะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ช่องเราเนี่ยจะมีพูดคุยกับหนึ่งคนที่มีความสามารถในการทำสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ก็ตามนะฮะและตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่เซลโตะครับผ
ครับผมโอเคครับ
ม นะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากเพราะผมหนึ่งคนที่ติดตามพี่เขามานานแล้วก็ว่าได้นะฮะให้พี่เซียนแนะนำตัวก่อนสักนิดหนึ่ง
อ่ะ เซียนโอ๊ตโตะนะครับก็อยู่หน้าม่านงานมาอยู่ในวงการเรื่องสื่อเรื่องอะไรนี้มาสักพักแล้วนะครับถ้าใครจำได้ก็อยู่มาตั้งแต่สมัยตอนที่เราพยายามจะทำช่องเกมช่องแรกนะครับ T Square นะครับ
เคยดูเพย์แคสไหมเพย์แคสเคยดูไหม
เดี๋ยว
เคยดูครับเคยดูครับอย่างนี้เซียนอมร
โอ้ยดูตีเลยตีเลยขึ้นเลยเดี๋ยวตีเลย
เรียกว่าจับพลัดจับผลูมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาทำเป็นทีมงาน production กับทาง Online Station เนี่ยก็ร่วมๆทำงานมาทั้งหมดแล้วน่าจะ10 กว่าปีแล้ว สวัสดีครับพบกับ Online Station ท้าไฟ
ไม่ว่าคนที่ติดตามทั้งช่อง Online Station เองก็ตามหรือว่ารายการทีวีเก่าๆเก่าไม่ได้เขาว่าเรา
<laughs> เฮ้ยไม่ว่ากันเราเป็นยุคแรกเลยแหละ
ก็ <laughs> ยุคแรกๆเลยฮะที่ให้เราได้รู้จักกันเนาะ
ครับผม ครับผม
ในเมื่อพี่เซียนเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำสื่อออนไลน์สื่อคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมนะฮะที่เป็นสื่อน้องใหม่เราก็มีคำถามที่อยากจะมาถามนะครับ
ถ้าตอบได้ก็ตอบครับ
ถ้าตอบได้ก็ตอบนะเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าที่คิดว่ามุมมองของการทำสื่อที่ดีเนี่ยมันควรออกมาในรูปแบบไหนฮะ
มันค่อนข้างกว้างอ่ะถ้าเกิดถามว่าสื่อที่ดีถ้านับในวงการการทำสื่อหรือว่าแม้กระทั่งการทำคอนเทนต์เองอะครับส่วนตัวแล้วอ่ะมันจะแยก type แบบง่ายๆออกมาก่อน2แบบก็คือไม่ไวที่สุดก็ต้องดีที่สุดแต่แล้วอันนี้ประเด็นก็คือไม่ว่าจะไวหรือดีที่สุดอ่ะมันจะต้องแม่นยำด้วยข้อมูลต้องตรงด้วยอันนี้ก็แล้วแต่อีกเพราะมันจะมี subset ย่อยเยอะแยะมากมายนะครับถ้านับเป็นองค์กรสื่ออย่างพวกผมเนี่ยเรายังทำงานเป็นหน่วยงานอยู่เนี่ยมันก็จะวัดกันที่2อันนี้แบบกว้างๆเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บต่อมาก็คือเราก็มาดูต่อว่าในบริบทของมันแล้วเนี่ยเราต้องการให้มันเป็นลักษณะไหนบันเทิงไหมแม่นยำข่าวสารแค่ไหนอยู่ที่ position ที่เราจัดตัวเราเองด้วยเอาจริงๆเรื่องความไวและแม่นยำอันนี้สำคัญทุกวันนี้แน่นอนโซเชียลอ่ะเป็นการตัดทอนที่เร็วที่สุดแล้วก็มาไวที่สุดอัปเดตไวขนาดนั้นมันต้องปรับตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นถึงได้บอกว่าคำว่าสื่อที่ดีมันค่อนข้างกว้างมากแต่ถ้าเกิดย่อมาให้แบบพอเข้าใจได้ง่ายๆก็คือเร็วและก็ดี
ทีนี้เนี่ยคำถามต่อไปที่ผมอยากจะถามพี่นะฮะค่อนข้างที่จะจริงจังขึ้นมานิดนึง
เอาว่ามา
เวลาเราทำสื่อออนไลน์ออกไปปุ๊บเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยฮะทีนี้ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยบางทีมันก็มีแบบทางดีทางลบ feedback พวกนี้มันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมเอ่ย
ถ้าเอาจริงๆแล้วมันคือเรื่องปกติการที่เราเป็นสื่อครับแล้วเรานำเสนออะไรไปเนี่ยแต่ก่อนเราเป็นสื่อเนี่ยเราแค่ปล่อยออกไปแต่ว่า feedback ที่เรากลับมาเนี่ยกว่าจะต้องรอนั่นโน่นนี่กว่าจะต้องรออะไรก็ตามตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วเขาสามารถคอมเมนต์เรามาได้เขาสามารถที่จะโพสต์อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่ามันต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติว่าคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างแต่ตอนนี้เราจะทำยังไงให้เรา save ตัวเราเองที่สุดเร็วแล้วก็ต้องคัดกรองข้อมูลที่ได้มาว่าจริงแท้แค่ไหน ถ้าไม่จริงแท้แค่ไหนเราจะต้องมีคำจำกัดความไว้ไหมว่าอันนี้เราได้ข่าวมาจากสื่อยังไงอ้างอิงสื่อหลังนั้นด้วยเพื่อที่จะให้เขาได้ความชัดเจนมากที่สุดครับเพราะว่าในโลกของสื่อณปัจจุบันหรือโซเชียลเราตอนนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันโกหกกันไม่ได้แล้วเพราะถึงเวลาหนึ่งคนสามารถขุดคุยแล้วสามารถดึงมาได้มาเป็นหลักฐานที่มัดตัวเราได้สิ่งนี้คือสิ่งที่มันย้ำเตือนเราว่าเราจะต้องเป็นคนที่แม่นยำมากๆครับพยายามให้มีคอมเมนต์ในแง่ลบน้อยที่สุดก็แล้วกัน
มันก็จะมีพวกที่แบบว่าจับผิดจังเลยแบบเอะอะจับผิดจับผิดจับผิดทีเนี้ยวิธีการรับมือมันยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวบุคคลเองอะหรือไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นสื่อการที่เรารับ feedback มาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดีทั้งแง่บวกแง่ลบหรืออะไรก็ตามเนี่ยบางทีผมว่าเราต้องให้เปอร์เซ็นต์กับการใส่ใจอะแบบที่เหมาะสมเช่นเอ้ยเราผิดจริงว่ะข้อมูลเราผิดจริงว่ะอันนี้เราต้องรับมาแล้วก็ขอโทษไปตรงๆว่าโอเคเราจะปรับปรุงและแก้ไขแต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลเนี้ยมันมีความก้ำกึ่งบางอย่างอยู่งั้นเราต้องคุยด้วยเหตุและผลว่าไอ้ความก้ำกึ่งนั้นคืออะไรส่วนเรื่องที่เราจะเจอแบบเรียกว่า toxic ที่แบบมาแบบในแง่ลบมากๆอันนี้ต้องยอมตรงๆถ้าภาษาเราก็คือไอ้ ignore ทิ้งไปเลยเพราะว่าให้ตายยังไงเราไม่สามารถหรอกครับที่จะ control คนเหล่านั้นได้อะไรไม่รู้อะขึ้นคลิปปุ๊บกด dislike ไปก่อนแล้วไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่ามันดีไม่ดีแต่กู dislike มันเป็นความสุขของเขาอะครับเราก็ไม่รู้เราอย่าไปใส่ใจตรงนั้นกับมันมากแต่ถ้ามันมีความจริงบางอย่างเขาชมเรามาชมทีมงานว่าเอ้ยทีมงานเนี่ยตั้งใจทำงานจริงตัดต่อเจ๋งจริงเฮ้ยเราข้อมูลแน่นจริงโอเคเรารับไว้แล้วก็จำไว้ว่าแสดงว่าคลิปนี้มันได้มาตรฐานตามที่คนอยากดู แต่ถ้าเกิดเอ้ยตรงนี้พลาดไปตรงนี้น้อยไปโอเคเราเอามาปรับปรุงกันอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะอยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าไปโฟกัสกับมันมากซะจนมันทำให้เราเสียความเป็นตัวเราเองแล้วก็รวมไปถึงว่าเสียความรู้สึกเวลาทำงานนะครับจริงๆพวกแรงบันดาลใจหรืออะไรหลายๆอย่างไอ้พวกคอมเมนต์พวกนี้ช่วยได้เยอะครับ
ทีนี้ฮะผมอยากจะให้พี่เซียนฮะได้บอกกับคนที่ดูอยู่คนที่อยากจะมาลองทำเป็นสื่อเองหรือว่าอยากจะมาทำเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็น
ครับ
creator ทีนี้เนี่ยควรที่จะพัฒนาตัวเองยังไงแล้วก็เดินไปในทิศทางไหนต่อยอดสิ่งนี้ได้ครับ
ถ้าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือเราอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยถ้าเกิดจากการที่เราจะเริ่มต้นแค่ตัวเราเองคนเดียวเนี่ยอันเนี้ยผลักดันตัวเราเองเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความถี่ความขยัน หรือว่าหาตัวตนเราให้ชัดเจนเพื่อที่จะได้เวลาเราทำคอนเทนต์จะได้ไม่กดดันตัวเราเองมากนะครับแล้วเราก็มุ่งหน้าไปได้เลยแต่ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งในฐานะสื่อหรือเป็นองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการทำดิจิตอลเหมือน Online Station ก็ตามหรือว่าสื่ออื่นๆเนี่ยงานนี้มันจะต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราจะใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งเลยก็คือเราอาจจะเป็นแค่แขน อาจจะเป็นแค่ตัวอาจจะเป็นแค่ขาเราไม่ได้เป็นทั้งตัวเพราะฉะนั้นตาเนี้ยเราต้องทำงานร่วมกันซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆความเป็นทีมเวิร์กมันต้องใช้เราต้องดูว่าทิศทางของหน่วยงานและองค์กรเนี่ยไปกับเราได้ด้วยกันไหมแล้วเราก็ต้องร่วมมือในการทำงานออกมาในเป็นชิ้นงานเนี่ยให้ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่ามันจะต่างกันมากกับการที่เราทำคนเดียวเพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนน้องๆแล้วกันว่าการที่น้องๆลุกขึ้นมาทำอะไรได้ด้วยตัวของน้องๆเองความง่ายของมันน่ะก็คือการตัดสินใจทุกอย่างผ่านตัวน้องแต่ความยากอยู่ที่การลงมือลงไปทำอย่างเต็มที่ด้วยตัวคนเดียวแต่ว่าเวลาที่คุณทำงานเป็นองค์กรปั๊บเนี่ยคุณจะมีเพื่อนร่วมงานคุณจะมีหน่วยงานต่างๆมาพร้อม support ซึ่งกันและกันแต่มันก็จะทำงานหนักมากเพราะคุณก็จะต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าเราจะต้อง support ใครยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้มันออกมาสมบูรณ์ได้จากการที่ทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่าอยากให้ทุกคนน่ะเก็บความรู้ตัวเองไว้ให้เยอะที่สุดก่อนรวบรวมความรู้ตัวเองเลยครับว่าทุกวันนี้เอาจริงๆนะครับความรู้และทุกอย่างเราสามารถหาได้บนโลกอินเทอร์เน็ตจริงๆแต่ direction ของตัวเราเองตัวตนของเราเองจริงๆนี่ต่างหากที่จะขับเคลื่อนมันไปคนเราดูหนังการ์ตูนเรื่องเดียวกันแต่ว่าบอกเล่าหรือว่าเชียร์ไม่เหมือนกันนะครับหาตัวตนของเราเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากซะทีเดียวอยู่ที่ว่าเรามีของมากแค่ไหนคำหนึ่งที่ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้คือคำว่าอดทนยิ่งด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ด้วยครับ
ทุกอย่างที่พี่เซียนบอกมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคมากนะสำหรับคนที่คิดอยากจะทำหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้หลาย ๆ อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำสื่ออย่างเดียวทางอย่างอื่นก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะฮะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณพี่เซียนโอโตะมาก ๆ นะฮะที่
ครับยินดีครับยินดีครับ
วันนี้เนี่ยให้เราโอกาสได้มาพูดคุยกันนะฮะพี่เซียนมีอะไรจะฝากไหมครับ
อ๋อก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังเพลงเกมการ์ตูนนะครับแล้วก็ รวมไปถึง e-sport เนี่ยยังไงก็ลองฝากไปที่ Online Station นะครับเรามีหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเว็บไซต์Facebook เองนะครับตัว YouTube เองหรือแม้กระทั่งโซเชียลต่างๆนะครับTwitter หรือแม้แต่ Instagram ยังไงฝากด้วยแล้วกันครับลอง search ดูครับคำว่า Online Station นะครับ
ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมกับพี่เซียนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะยังไงก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะฝากผมแล้วก็พี่เซียนไว้ณที่นี้ด้วยฮะวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ